สวัสดีครับ มีเพื่อนๆสอบถามกันมาต่อเนื่องถึงคุณสมบัติในการตัดเสียงรบกวนเวลาสนทนาใน iOS 15 ว่าทำได้ไหม ต้องทำยังไง ข่าวดีก็คือทำได้ครับ และทำได้ง่ายๆอีกด้วยครับ โดยใน iOS 15 เป็นต้นมา Apple ได้อัปเดตคุณสมบัติและความสามารถในการทำงานของ FaceTime ให้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิม และหนึ่งในนั้นที่สำคัญมากๆ นั่นคือ การตัดเสียงรบกวนจากภายนอก ตัดเสียงรบกวนจากสภาพแวดล้อมต่างๆ ทำให้การสนทนาคมชัดดังขึ้น แต่ที่เจ๋งมากๆ คือคุณสมบัติการตัดเสียงรบกวนนี้ ไม่ได้รองรับเฉพาะ FaceTime เท่านั้นครับ แต่ยังสามารถใช้งานได้กับแอปอื่นๆ เช่น แอป Line หรือ Facebook Messenger อีกด้วย ซึ่งมีประโยชน์มากๆเลยครับ แต่ตอนนี้ยังไม่รองรับแอปโทรศัพท์ในเครื่องนะครับ ทำได้เมื่อไหร่ ผมจะรีบมาอัปเดตให้ทราบเลยครับ โดยคุณสมบัติการตัดเสียงรบกวนนี้รองรับทั้งการสนทนาผ่านหูฟัง หรือยกเครื่องขึ้นแนบหู เปิดใช้งานได้ง่ายๆ ทำได้ฟรี ไปดูวิธีกันเลยครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์ให้หน่อยนะครับ ผมจะได้ทราบและทำคลิปแบบนี้บ่อยๆ และอย่าลืมกดปุ่มติดตามและกดปุ่มรูปกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆในทุกวันด้วยครับ สำหรับวิธีการใช้งานนั้นเพื่อนๆสามารถทำการโทรจากแอปต่างๆได้ตามปกติเลยครับ เช่นแอป Line หรือ Facebook Messenger จะเป็นการโทรออกหรือการรับสายที่โทรมาก็ทำได้เหมือนกันครับ โดยเมื่อเริ่มการสนทนาแล้ววิธีการจะแยกเป็นสองแบบนะครับ แบบแรกสำหรับเพื่อนๆที่ใช้หูฟัง และแบบที่สองสำหรับการใช้งานแบบถือ iPhone แนบกับหูของเราครับ เราไปดูที่แบบแรกกันก่อน นั่นคือการใช้งานผ่านหูฟัง ให้เพื่อนๆแตะที่ขอบด้านบนขวาของหน้าจอแล้วลากลงมา เพื่อเปิดศูนย์ควบคุม เพื่อนๆจะเห็นปุ่มโหมดไมค์แสดงขึ้นมา ให้แตะเลือกได้เลยครับ เมนูตัวเลือกจะเปิดขึ้นมาให้เพื่อนๆแตะแยกเสียง เท่านี้ก็เรียบร้อยครับ iPhone จะตัดเสียงรบกวนให้เลยทันที จากนี้ไปการสนทนาผ่านหูฟังจะโทรดังฟังชัด ไม่มีเสียงรบกวนจากรอบข้าง ไม่มีเสียงรบกวนจากสภาพแวดล้อมแล้วครับ แบบที่สองสำหรับการใช้งานแบบถือ iPhone แนบหู จะมีขั้นตอนเพิ่มขึ้นเล็กน้อยครับ โดยหลังจากที่เริ่มการสนทนา ก่อนที่จะเปิดศูนย์ควบคุม ในหน้าจอของแอปที่ใช้โทร ให้เพื่อนๆแตะเปิดลำโพงก่อนครับ แล้วค่อยเปิดศูนย์ควบคุม จากนั้นแตะโหมดไมค์แล้วแตะคำสั่งแยกเสียง เพราะตามปกติแล้วถ้าไม่ได้ใส่หูฟัง จะไม่สามารถเลือกคำสั่งแยกเสียงได้ทันทีเลยครับ ต้องใช้วิธีเปิดลำโพงก่อน ถึงจะเลือกคำสั่งแยกเสียงได้ จากนั้นให้ย้อนกลับไปที่หน้าจอของแอปในการสนทนาแล้วปิดลำโพง เพื่อนๆก็จะสามารถสนทนาแบบตัดเสียงรบกวนด้วยการยก iPhone ขึ้นแนบหูได้แล้วครับ ถ้าต้องการย้อนกลับไปใช้เสียงแบบมาตรฐาน ให้เพื่อนๆเปิดศูนย์ควบคุมขึ้นมา แตะโหมดไมค์แล้วเลือกเสียงมาตรฐานได้เลยครับ สะดวกมากๆ แต่โหมดตัดเสียงรบกวนดีกว่าเยอะเลยครับ เพื่อนๆที่โทรผ่านแอปต่างๆ อย่าลืมไปเปิดใช้กันนะครับ จากนี้การฮัลโหลโทรคุยกันก็จะเสียงดังฟังชัด ไม่มีเสียงรบกวนจากรอบข้างมากวนใจ รับรองเพื่อนๆจะต้องทึ่งและติดใจกันเลยครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม และพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ